เด็กๆ เดี๋ยวเราลงไปทำกิจกรรมข้างล่าง หรือว่านอกห้องเรียนกัน เด็กๆ อยากไปทำกันไหมคะ อยากไปทำใช่ไหมคะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาร่วมกันสร้างข้อตกลงกันก่อนนะคะ เด็กๆ อ่า ก่อนในขณะที่เด็กๆเดินต่อแถวเป็นรถไฟไป เด็กๆผลักเพื่อนได้ไหมคะ ผลักไม่ได้ใช่ไหมคะ แล้วมือหลุดออกจากเพื่อนได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหมคะ แล้วขณะที่เดินอยู่มีคนวิ่งได้ไหมคะ เด็กๆจะวิ่งกันได้ไหมคะ วิ่งไม่ได้ใช่ไหมคะ เด็กๆต้องเดินเป็นระเบียบใช่ไหมคะ อ่า เด็กๆยืนขึ้นเลยค่ะ ต่อแถวเป็นรถไฟนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมนอกห้องเรียนกันนะคะ เด็กๆ อ่า เด็กๆกางแขนออกค่ะ ไม่ให้ชนเพื่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาทำการอบอุ่นร่าง อบอุ่นร่างกายกันก่อนนะคะ เด็กๆ กางแขนออกไม่ให้ชนเพื่อนค่ะ เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาหมุนไหล่นะ สิบครั้ง เริ่มนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เดี๋ยวเรามาหมุนเอว สิบครั้ง นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เดี๋ยวเราวิ่งอยู่กับที่ นับ หนึ่งถึงสิบ เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า โอเคค่ะ เด็กๆ ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาสร้างข้อตกลงในการเล่นเกมนะคะ เกมของครูชื่อว่าเกมเก็บบัตรบัตรภาพดอกมะลินะคะ ครูจะมีบัตรภาพวางไว้นะคะ ให้เด็กๆแต่ละกลุ่มนะคะ เด็กๆจะแบ่งกลุ่มออกเป็นทั้งหมดสี่กลุ่มนะคะ กลุ่มละเท่าๆกันนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆคนแรกนะคะ ที่อยู่หัวแถว วิ่งไปเก็บบัตรดอกมะลิก่อนนะคะ ถ้าวิ่งได้แล้ววิ่งกลับมาแตะมือเพื่อนนะคะ แล้วก็ให้เพื่อนที่โดนแปะแตะมือนะคะ วิ่งไปเก็บบัตรนะคะ จนครบทุกคนในกลุ่มนะคะ กลุ่มไหนนะคะทำวิ่งเก็บบัตรเสร็จก่อนนะคะ แสดงว่ากลุ่มนั้นชนะนะคะ คุณครูจะมีรางวัลให้ เด็กๆอยากเล่นกันไหมคะ อยากเล่นใช่ไหมคะ อ่า เดี๋ยวครูแบ่งกลุ่มให้นะคะ ค่ะ ถ้าเด็ก ในขณะที่เด็กๆเล่นนะคะ เด็กๆสามารถส่งเสียงให้กำลังใจเพื่อนๆที่กำลังวิ่งไปเก็บบัตรได้นะคะ เด็กๆ อ่า แบ่งกลุ่มเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เริ่มเลยค่ะ